สวัสดีครับมื้อนี้ก็ มาใส่เบ็ดปลาหลาดครับอยู่มูลครับบ่แม่นน้ำขึ้นแต่นี่ก็บ่ขึ้นครับจักจะได้บ่ได้บ่ฮู้คือกัน นี่มามากับลูกชายคือเก่าครับนี่ลูกชาย เสียนเสียน นี่ครับพามาใส่เดี๋ยวผมสิเบิ่งทำเล ใส่ปลาหลาดนี่ครับเบ็ดขวดใส่ปลาหลาด นี่ครับทำเล นี่ นี่ครับนั่นขวดนะครับเห็นไหมครับ ไปใส่ปลาหลาด นี่ โอ้โหจะปลายังสิกินนะครับนี่ครับ ไฟหัวหน้า ฟัง ฟัง ฟังเทิงครับฟังเทิง นี่ครับ ฟังลางพอแล้วโอ้ปลายังครับนี่
ก็เครื่องบินเครื่องบิน
ปลายังมาสวบกุ๊บเลยครับนี่
ขอเครื่องบินเป็นเปล่า
มามามานี่วิวดีนะครับนี่ นี่เห็นเครื่องบินผอมเดี๋ยวผมซูมเครื่องบินให้บ้าง
ว้าวเราหมดมากเลย
นี่ นี่ เครื่องบินครับ
แล้วก็บินตาม
มันจะลงเมืองอุบลหรอก กองบินยี่สิบเอ็ด เครื่องบินที่ลงเมืองอุบล
ไก่
บ่ไกลแล้วก็มองเข้าไปเลาะ
ที่เป็นอีก
ฮะ
นี่เป็นอีก
ลูกชายถามว่าเครื่องบินจะกิโลฮะ ฮะจะกิโลครับนี่จากนี้ไปเมืองอุบลนี่จะกิโล บ่หูกันครับ ไม้ครับไม้ โอ้ลูกชาย ไม้เด็ด มามาไม้เด็ด ทาน้ำขึ้นครับ เซียนอาจหาปลาหรือหินครับ เบ็ดขวดให้อีกตอดหนึงครับกับซิมผ้าเมื่อแล้วครับ อ่า หาทำเลดีๆอีกตอดหนึ่งอีกตอดหนึ่ง อย่าให้เสียชื่อเซียนอาจเด้ ไอ้ เนี่ยเปลี่ยนทำเลเปลี่ยนทำเล เบ็ดขวดหยอดน้ำรองหินยืนเฝ้าครับ ตอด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  เปลี่ยนมองครับเปลี่ยนมอง มองก้อนหินใหญ่ๆสนนั่นลูก ผู้หุ่นตัวหุ่นนะ เออแต่ฟังหุ่นนะมันฟังเห่าฟังหุ่น นั่นมองค้างไม่พอดี นี่ครับเสียนาด นี่แม่น้ำมูลนะครับเด้อนี่แม่น้ำมูลเด้อนี่ เอาครับเนี่ยมาเห็นขวด ตอดวะ ยกดูดิตี้ อ่านั่นแหละว่างแหละเห็นกล่องเห็นพอดี มึงครับเสียนาด นี่ว่างปุ๊บกินครับเรียบร้อยบ่เรียบร้อยบ่ครับ ตอนสุดท้าย ยังยังครับ ยังครับแน่มีการสกิดครับเบาๆบ่หูว่าปลายังครับ ร้อนแล้วบ่ ว่างปุ๊บตอดปั๊บครับ คลองว่ะ เอามือจกเบิ่ง ระวังเอ้ยมันเลิกเลย อยู่บ่ ไป ใส่กลับ บ่พลาดบ่ได้ครับบ่หมานบ่หมาน <laughs> เสียนาดบ่หมานบ่หมานโอ้ยมาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มื้อนี้ค่ำแล้วครับ มาค่ำโพด นี่ครับหัวหัวจมเลยครับนี่นี่เขาไว้ในหลืบเลย เดี๋ยวผมให้ลูกชายถ่ายวิดีโอให้ให้เบิ่งเอาลูกชาย มาเบิ่งครับสิเป็นปลาหยังกัน โอ้ย โอ้ย ของใส่ถึงก่อน โอ้ย จังไดนี่ครับมึงอยู่บ่ อู้ ตึงนะครับปลาหลาดได้นี่ผมว่า แม่นบ่ อุ้ยยังอยู่บ่แม่นเลยปากกาหน่อยแม่ง <laughs> นี่ครับปากกาหน่อย โอ้ยบ่แม่นปลาปลาหลาดใหญ่ ครับเดี๋ยวปากกาหน่อย โอ้ย นี่นี่ โอ้ยเสียงเป็ด เสียงคาน ครับ ตัวนี้หัวลงเขาลืมอีกแล้ว มันสิบ่เป็นปลาหลาดจักตัวนี่วะเฮ้ยมันใครเอาไหม เอาตัวว่างก็ ถ้าตัวนี้ครับมีสิทธิ์กว่าตัวนั้นเนาะเพราะว่าในหลืบเลยได้นี่ครับ อ้าวโบเมียนเว้ย โอ้ย ดึงเสด็จหลอน เฮ้ย เอาเลย ยังนี่ยังนี่